แล้วจังหวะนั้นลาง
สบายดีพี่น้อง
ไปงับรถกับลุงพูดอยู่เพียง
สบายดี FC ที่ฮักแพง ก็จะเบิดสุขุสุคนสุหมงสุบอลพี่น้องเอ้ย
อะไรโอ้ยก็งับท้าเฮ้ย
สบายดียาม
กระโทรบอกแล้วกูทาเฮ้ยอยู่แล้ว
บ่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> พอกันกับซ่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เปิดคลิปมาก็สิงับกันโลดพี่น้องเอ้ยจังแม่นหยังดอก
งึมงึมงับงับ
เอองับงับอยู่
สบายดีพี่น้องมางับนำกันเด้อ
อย่า คิดเลิกอยู่ได้เนาะ
งับกระปุ้นนี่แหละ
เอ้ พี่น้องเอ้ย
แต่บูสิคิดเอาจะงับมาได้กันได้ก็ได้
อันก็ออกมาแต่เคียงพี่น้องเอ้ยเอาเล็บไก่ออก
โอ้ กินไก่
น่ะด้วย
เอา
แกว่าเรามา
<laughs>
<laughs> บ่มีหยังดอกลุงบ่ได้เว้าบ่ได้เอาหยังเด้อนี่
บ่ งับแล้วแล้วจังมา
เอองับแล้วแหละ โอ้ยเนาะ ซอยกันคั่วตีนไก่พี่น้องเอ้ยเนาะสับ
เลี้ยงงัววะ เลี้ยงงัววะ
เออปลามันหัน
ตีนไก่เพิ่นสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
เอาเฟืองเลยให้
โอ้ยกระเทียมทางนี้ก็เต็ม
หุ่นจักร้อย
150
ตะกร้าจนพูนอยู่พี่น้องเอ้ย
กินหมดเลย
ฮะ
กินหมดเลย
เวิร์ดก็ฮ้อกันยังวะ
บ่เบิดกับผมมาซอยมาหยังแหละกิน
กินน้ำกันเนาะลุงแหละเนาะ ซอยกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ด แล้วก็ออก
เจ้าว่าผมมาซอยนี่ เจ้าอ่านไปสิเบิดจักโลเจ้าอ่ะ
โอ้ย
50บ่เดียว
30ไปจักเบิดบ่เบิด
ว้า
เฉพาะผมมาซอยนี้
คอยนี่สิเบิดอยู่ประมาณ2จับ
สองจับบ่ลุง
เจ้าก็เบิดไปแล้วได้โลหนึ่ง
เท่านั้นแหละ
สองจับกัน
หลายโลเติบได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย
10 บ่จัก
นี่ เนาะ โลหนึ่งบ่ได้หลายเนาะบ่ดาเนาะ
โอ้ย3 4จับ
ว่าโลหนึ่ง
ไหน
อิหยัง
ก็ซ้ำ
<laughs> โมแม่นคนละเรื่องกันนี่
<laughs> คนละเรื่องเดียวกัน
คนละเรื่องเดียวกัน
บ่อันไหนโลหนึ่ง
โลหนึ่งอันนี้เออบ่หลาย
เอออันนี้
ตีนไก่นี่
ตีนไก่เนี่ย
10 โลบ่ฮะบ่
เพราะว่ามื้อแลงผู้เฮ็ดกินถามไปก็
เออ
มือแรงว่ะ
มื้อแลงผู้แล้วสิมา
บ่ได้เฮ็ดหยังดอก
นี่แหละเห็ดวละกอแก๊กแถวนี้แหละ
นี่เด้ได้เฮาก็
มีแต่ หมูด้วยซะ
ฮะ
เฮ็ดจังได๋ซะ
หมูเขาเจ้าคั่วลุง
หมู หมู
คั่วแล้ว พระได้ยินลุงแหละว่าซอยซีนงัวแล้วแล้วก็สิเอาหมูมาซอยต่อเลย แต่เขาคั่วมาแล้วเขาสิเอาลงทางน้ำแข็งไว้บ่ลุงแหละ
บ่แล้วเฮาก็
ฮะ
เฮา เฮา
เดี๋ยวเฮ็ดหมูก่อนไว้ก่อน
บ่เฮาสิอัน เฮาสิซอยหมูจักเอาลงงัวจักโมง
หมูมันก็มื้ออื่นมื้อแลงพู้นแหล้วตอนดึกพู้นแหล้ว
มื้อแลง ตีหนึ่งคือเก่า
หมู เออ
เที่ยงคืนตีหนึ่ง
ตีหนึ่งคือเก่าแล้วบาดนี้ ซอยซี้นงัวแล้วเอาซี้นหมูซอยต่อให้เขาคั่วให้ชำแหละให้
ซอยสิทอดได้หมูทอด
มันง่ายกว่าซี้นงัว
แม่นง่ายกว่า เพราะว่าเฮาซอย
เอาซอยตอนใหญ่ๆแล้ว
เออซอยตอนใหญ่เด้
มื้อแลงบ่ได้เฮ็ด
ฮะ
เดี๋ยวเขาเดียวว่าซอยมื้อแลง
ยังไปหาปลาอยู่ตอนแรกกินปลาเอาซั่น
ปลามาลาบติ ไปกวนเด้อ ปลาตอง
พอได้ยินเขาว่าจ้ำเด้
จ้ำ
ปาดโธ่แหงคักเนาะแม่
เขาไปหาว่าหาปลามาจ้ำเขาอ่ะ
โอ้ยแหง
คือบ่คุยเอา
เที่ยวเจ้าได้ไปเลย
คัก
ไป
เที่ยวเจ้าไป
ไปไส
ไปหาปลา
เทพเทพ
ไปหา ปลาได้สายผู้พ่อกันบ่แฮง
เฮ้ยเห็นกันแล้ว
โอ้ย
เอา
พออยู่ไส
พอใช่นะ
ผู้
โคคาผู้
ถามเธอว่า
พี่น้องเบิ่ง
บ่ได้เฮ็ดหยังว่าซั่น
ไปก็เด้อบ่าวเด้อ ไอคลิป แม่แกะอันนี้ก่อน
ใช่ว่าไปหาป่าเนาะหรือว่าป่า
ยันบ่ยันเขาจะสุมตึก
ลูกชิ้นจักโลแม่อันนี้สบายดีเด้อแม่เด้
หลายโล
อ
หลายโลอยู่
ปาดโต
หลายโล พี่น้อง
เป็น ตะไลกระซามเนาะ
เขากำลังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเฮ็ดเนื้อข้าวปุ้นพี่น้อง
โดย
เขากำลังพากกาเกียมบืนตั้งแจก
เฉพาะข้าวปุ้นนี่ก็อลังการแล้วเนาะ
โด
150โลวะ
โด
เออข้าวปุ้นก็ 150 โล
150 โล
โดย
ลูกชิ้นก็ กะละมังหนึงตีนก็กะละมัง
ปลาตีนอีกกระมังหนึ่ง โอ้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวดอกพี่น้องเอ้ย
ลูกชิ้นเน้นๆเนาะ แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
ผงนัวได้ไหมมีจักโล
เป็นนวดกับสิวางเศร้า
<laughs>
วางเศร้าโล
นี่แหละที่มันสินัว
ตัวนี้สิพาให้แซ่บเนาะ
แม่นกระตุ้นแล้วคำขาดตุ้นเลยโอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ยังหลายก็ตามเนาะคันเป็นนัวบ่พอแล้วบ่แซ่บ
โอ้ยแนวมันบ่ดาวเอ้ย
แม่น ลาบก้อยคือกันเนาะคำสรุปบ่พ่อละโอ้ย
โดย
เพราะว่า
กัน
มันจะรอดเลย
ลิ้น คนลาวเฮานี่นั่น
ข้าวปุ้นน่ะเป็นซาวโลผมสิบ่ล้นบ่
ต้องลิ้นนัวเด้
<laughs>
ถ้าบ่มีอายิโนโมโตะก็บ่แซ่บ
ก็จะเฉลิมอยู่แล้ววะ
เด้แม่กองจึงเพ่งอยู่โต๊ะพุ่นอายิโนโมโตะ
อะไรเดี๋ยวจะอยู่ที่
กองจันพานอยู่หั่น
นุ่มก็จะเป็นอะไรติดเจ้ากล่องนุ่มกันเลย
โดย
เอามาเสิร์ฟเลยติ รับมากินเลย
เด้อพี่น้องเบ้อพามาเบิ่งทางนี้ก่อน เพิ่นสิตัก ปลานิลพี่น้องทางนี้ ต้มเห็ดน้ำข้าวปุ้น ปาดโธ่
นี่ไงน้ำมันจะบอกมานำ
ตักแล้วแม่
ช่วยกัน มึงและตักมาใส่ให้กู คนหนึ่งสาวคนมาคนหนึ่งส่วนเอาเหรอ เอาอันนี้ส่วนเอาโลด มาสั่นมาฮ้อนได้
ตักเอาเฮ้ยกระบ่อเนาะ
ร่วมด้วยช่วยกันเออผู้หนึ่งตักผู้หนึ่งอันนี้
หาทิ้งหาทิ้ง
ของเฮานี่
โอ้เปื่อยคักขนาดเนาะ
อันพื้นพ่อของเฮา
ลอยระวังลอย
พื้นท่อไปเอาไปใช้เบิร์ดพื้นท่อ
พอครัวกินเบิด
ปลา10ปลายโลบ่ปะ
โทษอันนั้นมันเอากระดูก
ปลา15 16โลพี่น้องเอ้ย
ดอกเบิด
เสียแต่เขาเฮ็ดด้ามมันสั่นเนาะป่ะเนาะ
อืม
ด้ามสั่นโพดพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดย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 
จนลืมโอ้
มันฮ้อนแฮงจิกป้าวะ จนลืมทักทายสบายดีพี่น้องว่าซั่น ฮ้อนโพด
เอาลงแล้วบ่ค่ะ
หมดบ่ปะ
เลือกไว้ แล้วก็เก็บไว้ กลางมันถึง
ข้าวปุ้น150โลพี่น้องเอ้ยปลา ให้น้ำข้าวปุ้น10ปลายโล
เบิดอยู่ดอก
ต้มยังไงนะ
ปลาน้ำข้าวปุ้นเลย
น้ำข้าวปุ้นนี่2หม้อ
บ่พอ
บ่พอบ่ปะ
100 โลยังบ่อยากพอ หนักมัน
โธ่พี่น้องเอ้ยกำลังหากะเกียมตอนนี้ก็ได้ปุ่นเป็นนวกกองจันพานอยู่พอ เบิ่งพี่น้องเบิ่งมาทางนี้ ขนาดกะทินี่ก็2 4 6 8 10ป่องพอดีพี่น้องเอ้ยกะทิ บ่นัวก็ให้ฮู้ไปพี่น้องเอ้ย บ่นัวก็บ่จักแนวสิว่า จังว่าเด้อสแคทเอ้ย หม้อเดียวบ่สองหม้อบ่เนี่ย ซอยกันไปพี่น้องเนาะคนละไม้ละมือ ก็ออกมาแต่ ตัดเล็บตีนซอยลุงแหล่พี่น้องเอ้ย โอ้
มื้อนี้กินข้าวปุ้นไปก่อนพี่น้องมื้อแลง
มื้อแลงข้าวปุ้นก่อนเนาะ
แม่น
โดย ข้าวปุ้น
แลงก็พากันกินข้าวปุ้นไปก่อนแล้ว
แม่น อิหยังก็
หาบ่ทั่วบ่เทิงบ่ทันแล้ว
แม่น
อันว่าปลากะ กิโลละแพง
แพงอิหยังก็แพงเบิดลุงเอ้ย ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วลุงเอ้ย ตามงบเฮาเนาะ ไม่ยังลุงเจ้ากล่องอยู่นี่นะ มันคือเป็นเส้นใหญ่นะนี่
ไม่วงกบปะ
โอ้
ไม่ว่า
ไม่ว่าบ่
เออมันมีแม่ไม่ดูเลย ตัวใหญ่นะไม่ดู
บ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ช่วยร่วมด้วยช่วยกัน แดดออกมาแล้วได้ไหมแม่บ่ยับไปอีกแน่นะบ่มีแดดแล้วนะ เนี่ยบัดลมพัดขึ้นนี่ก็ห่มอยู่
ใช้โทรศัพท์อีแม่ดิ
2 โมงกว่าเลยได้พี่น้องตอนนี้
ปลาเขาตักขึ้นเบิดละ
เอาขึ้นเบิดแล้วอ้าย
เอาขึ้นมาแล้วลุง
เจ้าเทน้ำใส่เลย
เอาน้ำลงอีกบ่
เอาขึ้นเกือบยับ อันนั้นโอ้
ครึ่งบอกกาวะ
เอาใส่อีกตุกหนึ่ง
เอาตุกหนึ่งมาสักแคทโอเคโอเคเดี๋ยวจะบาสิเทใช่ให้ เด้อพี่น้องเอ้ย เทน้ำใส่หม้อให้เพิ่นก่อนมึงลงเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปนะ มีบ่น้ำมันนี่นะ โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย น้ำยังบ่ดี จับกล้องอันนี้สักแคท
เอาขึ้นเพียงตุ้มมันก็ได้ละบ่าว
ตุ้มใช้อันนี้ตุ้มแรกนี้
แล้ว แม่น เผื่อ โทรศัพท์บ่อันนี้นะ
แม่น เจ้านายก็ตัดเลยฮะ
มันฮ้อนแห้งอะไรพี่น้องสบายดีลังไหม พอแล้วละบ่าวฮะวะเผื่อน้ำกระทงกะทิ
ตัวนี้เด้
ตัวนี้บ่พาเติม
มาเติมบ่ ไว้แค่นี้ก่อนเนาะโอ้ยเห็นบ่เนาะบัดนี้ Thank you very much สิระเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเครื่องโทรศัพท์ก็ได้ <laughs> ไก่ไฟผัด มันฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย เป็น แขะเนื้อปลาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยทางนี้
สร้างป้ากับอันยังกันเอาเลย ใส่กับอันยังเลย
ซอย
เครียดแห้งได้นั่งคนไหน
สบายดีเด้อพี่น้อง หัวกระยองหัวหัวนอนเมื่อย
สบายดี
เมายา
โดยสบายดีไหมไง
เที่ยวมาแล้วเมายากินข้าวบนกินน้ำมือ มือไง โอ้ยยาไม่เท่าอันนั้นยา
เนื้อปลาพี่น้องเอ้ย
บัดไปเท่าใส่ก็บ่เมาซะ
จักปลาเอ้ย
ใส่มันเมา
ซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านเฮา ยังก็เฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย
นี่เฮ้ยตักมาใส่นี่
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบ่ไปสุขสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ <laughs> อย่าวางระเบิดได้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ สำบายดี